ครับ
ครับเอามา
ครับ
เรามาเริ่มข่าวดีๆข่าวแรกนะครับต้อนรับวันพ่อวันพรุ่งนี้ดีกว่าครับผม
อืม ใช่แล้วนะครับ
ไปเลย นี่เลยนะครับกองงานคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมแห่งชาติสำนักงานกิจการยุติธรรมครับได้จัดทำโครงการผลิตภาพยนตร์สั้นเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภายใต้หัวข้อใต้ร่มยุติธรรมน้อมนำพระบรมราชโอวาทและพระราชดำรัสเกี่ยวกับความยุติธรรมมาจัดเป็นภาพยนตร์สั้น 5 เรื่องนะครับผ่านฝีมือการกำกับของผู้กำกับมือดีของเมืองไทยถึง 5 คนซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและการเผยแพร่พระอัจฉริยภาพครับ
ก็เป็นโครงการของเนี่ยค่ะสำนักยุติธรรมเนี่ยแหละที่มีโจทย์มาให้ว่าเป็นหนังสั้นเกี่ยวกับพระราชดำรัสนะของในหลวงที่เกี่ยวกับความยุติธรรม แล้วก็มีเป็นข้อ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 มาพี่ก็เอามาอ่านดูแล้วก็ตีความก็ได้แรงบันดาลใจในเรื่องของเขาเรียกว่าหน้าที่ของคนไทยทุกคนตัวเองเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองได้ดีแค่ไหน เพราะว่าเราก็จะเรียกว่าคนดี ซึ่งในเรื่องนี้เราจะตีความความดีและคนดีหลายแบบหลายชั้น ก็อยากให้มาดูกัน เพราะว่าก็เป็นหนังที่เขาเรียกว่า ดูจบแล้วต้องมีการพูดคุยแล้วถกเถียงกันว่า เอ๊ะไอ้คนดีและความดีที่เราพูดถึงกันเนี่ย มันเอาอะไรตัดสินเรื่องนี้ก็ยังมีเรื่องความหลากหลายทางเพศแน่นอน แต่ก็ยังเป็นหนังที่สะท้อนถึงปัญหาสังคม แล้วก็เขาเรียกว่าตั้งคำถามกับความดี ซึ่งตอนนี้เราว่าประเทศไทยมันมีวิกฤตความดี แล้วก็เอาความดีมาเป็นเครื่องมือในการเขาเรียกว่าแสวงหาอำนาจในสังคม หนังพี่น่าจะดูง่าย แล้วก็สนุกที่สุด เพราะว่ามันก็เป็นหนังแมสเรื่องหนึ่งนะหนังที่ตลาดแน่นอน แล้วก็มันแนวทางมันเป็นตลกสนุกสนานด้วย เพียงแต่แฝงแง่คิด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มั่นใจว่าผู้ชมทุกคนเข้าถึงแน่นอนค่ะ
และที่สำคัญนะครับภาพยนตร์ทั้ง
ครับ
5 เรื่องเนี่ยนะฮะจะลงในจอ True Thai Film นะครับซึ่งคาดว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะได้ชมกัน
ครับผม โอเคติดตามกันได้เลยครับทั้ง5เรื่องเลย
ถูกต้องน่าสนใจคุณกอล์ฟธันวารินนี่โอ้ยิ่งวันนี่ยิ่งสวยขึ้น
อืม อืม
คำถามก็คนข้างๆตกลงผู้หญิงผู้ชาย
<laughs>
คุณกอล์ฟนี่
มั่นใจแล้ว
แต่เขาสวยขึ้นนะคุณกอล์ฟอ่ะแล้วก็เป็นผู้กำกับมากความสามารถจริงๆนะครับผม
ครับ ก็ฝีมือนะครับผมอ่ะ